สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวสี่แคว ชาแนล นะคะ วันนี้ก็เป็นตอนสายๆของวันอังคาร วันนี้สาวสี่แคว แล้วก็ดีดี้แล้วก็น้องหยก วันนี้เราได้มาเที่ยวทะเลที่อิตาลีกัน ร้อนมาก ที่อิตาลีนี่ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะ เพราะบ้านเราเนี่ยชายหาดอ่ะ มันจะมีแบบว่า มีโต๊ะให้นั่ง นั่งฟรีได้ทุกที่ใช่ป่ะ แต่ว่าที่อิตาลีนี่ไม่ใช่ ที่อิตาลีเนี่ยที่เขากางเต็นท์มีไอเนี้ย คือทุกคนต้องจอง แล้วเราก็ไม่สามารถเข้าไปนั่งที่โต๊ะได้ นอกจากว่าเราจะจอง แล้วก็คือเขาเรียกอะไรอะหาด มันไม่ใช่หาด เขาเรียกไม่ใช่หาดส่วนตัวหรือหาดสาธารณะที่ว่าทุกคนจะไอ้นี้ได้หมด แล้วคน ทุกคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ก็คือเป็นลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวที่ อยู่ที่โรงแรมแล้วก็จองเอาไว้ แต่ที่บ้านเรานี่ไม่รู้ว่าโต๊ะไหนที่มีว่างเราก็จะเข้าไปนั่งได้เลยใช่ไหมเราก็เสียตังค์นั่งได้เลย แต่ที่นี่ไม่ใช่ คนเยอะมากมายเลยทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนพื้นที่ เขาก็จะมาเล่นน้ำว่ายน้ำ ร้อนมากค่ะ ร้อนมากๆขอบอก โอเค ถ้าไงก็จะพยายามเก็บภาพสวยๆ วิวสวยๆ เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายนะคะ love ๆนะคะทุกๆคน ตอนนี้สาวสี่แควขอลงเล่นน้ำก่อน